สวัสดีครับวันนี้มารีวิววาล์วดับเพลิงของผมนะครับ นะครับ อันนี้มันหัวนะครับ ลูกยางมันมีห้อยนะครับ ผมบ่ทันได้ไปหาซื้ออยู่ครับนะครับ ยามเรา มัน ตอนสูบมันก็บ่ค่อยหัวมันมันมันนี่บ่หัวเลยนะครับ แต่ว่ายามเราสับปุ๊บ ตัวนี้ ปิดบ่สนิทนะครับ ลูกยางมันปิดบ่สนิท แต่ว่าผมใส่สปริงแข็งแล้วมันก็ยังเป็นคือเก่านะครับ แต่ว่าก็บ่ทันได้ไปหาลองซื้อใหม่นะครับ ว่า ลูกยางมันมันรั่วหรือว่ามันขาดนะครับบ่ได้เบิ่งอยู่ครับ นี่ครับ อันนี้ ตัวนี้เป็นเข็มหน้าจอหูแตกไปแล้วครับ แต่ว่าใช้งานได้กันครับนะครับ เข็มวัดนะครับนะครับ อันนี้ก็ทางเก็บลมนะครับ ตัวนี้เนื้อใส่ห้องสปริงยัน ยันวาล์วนะครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับยันวาล์วเข้าไป บ่ให้หัวบ่ให้ลมหัวนะครับ ครับ ตัวนี้เขาก็ขันได้นะครับขันออกได้ เพราะว่าตัวนี้อยู่น้ำสายฉีดยานะครับ เป้เป้พายนะเขานะครับสายฉีดยา ซุ้มไหนว่าสายแตกสายหัวเขาก็ ถอด ตัวที่ว่ามันหมุนกับเขาอันกล้องมันนะครับ นะครับ แล้วเขามาแกะมาตัดออกไม่เกี่ยวออกครับมันเป็นทองเหลืองนะครับ นะครับ ที่ผมเอานี่พันนี่คือว่า มันล้มหัวนะครับเตียพันเจียวพันเลยครับนะครับ นะครับลูกยางตัวนี้มันสึกหรอแล้วครับ มันเอามัน มันแตกแล้วมันเอามันเอาไปอยู่นะครับ เราเลยเอาเตพันเจียวพันนะครับ อันนี้ อันนี้คอวาล์วดับเพลิงนะครับ เชื่อมใส่นะครับ เชื่อมให้ ถ้าว่าเชื่อมเสร็จแล้วเขาก็เอาคันนี้คันบกคันไป เขาในนี่แล้วก็สูบนะครับ ว่ามันหัวบ่หัวถ้าหัวก็ถอดออกแล้วก็เชื่อมใหม่นะครับบ่ต้องใส่ทองเหลืองเชื่อมนะครับนะครับ อันนี้ก็ใส่ยางในรถห้องเอาครับ ตัวข้างในนั่นผมก็ใส่ลูกยางห้องกับ หัว หัวจุก สุ่มหมอหัวจุกอันรถมอใส่กับยางในนะครับ ห้องอยู่ข้างในตัวหนึ่ง แล้วข้างนอกนี่ผมไม่ได้ห้องครับ เอาตัดยางในรถมาห้องครับ